เมื่อกี้ครับเราไปเอ่อฝากกระเป๋ากันที่โรงแรม บี พี International นะครับ เรานั่งสาย เอ ยี่สิบสอง มานะครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปทานติ่มซำกันย่านจอร์แดนเนาะวันนี้เรามี local ครับ ไกด์ท้องถิ่นพาเรามาเที่ยวนะครับนี่บรรยากาศทีมงานเรากำลังเดินกันไปนี่ breakfast แรกนะครับของฮ่องกงที่เรามาในทริปนี้ครับเรามาทานที่ร้าน Dim Sum Here นะครับ อยู่ที่จอร์แดนนะครับ เดี๋ยวดูว่าเราสั่งอะไรกันมาทานบ้างนะเพื่อนๆทีมงาน Uh, after six นี่ครับ Hongkong Night Treat เราอยู่ที่จิมซาจุยนี่ครับเรามารับฮัลโหลฮ่องกงนะครับ Night Treat ที่จิมซาจุยคนละร้อยดอลลาร์นี่เราอยู่ที่ร้าน Percent Arabica นะครับ at จิมซาจุยนะ ที่นี่ถือว่าราคาสูงกว่าไทยแลนด์นะ เท่าที่ผมดูราคา เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไง ตอนนี้เราอยู่ร้าน Percent Arabica ที่จิมซาจุยนะครับ เรามากินนี่ชาเขียวนะ ก็ราคาถือว่าถ้า compare กับไทยแลนด์ก็แพงกว่าครับ แต่มาแล้วต้องลองนะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
มิชลินที่เห็นแปะมา สิบเอ็ด สิบเอ็ด ปีซ้อนนะนี่ เราอยู่ที่เชิญวาน station นะ เราเดินผ่านโดยบังเอิญนะครับนี่เดี๋ยวอาจจะปักหมุดไว้อ่าเราอยู่ร้านที่มิชลินนะ สิบเอ็ด ปีซ้อนนะครับ แถวเชิญวานนี่ อันนี้คือหมูกรอบนี่จิ้มอันนี้นิดนึงหมูกรอบผมว่ายังยังไม่โดนเท่าอันนี้นะนี่นี่ตอนนี้ครับเราพาทุกคนมากินสตรีทฟู้ดที่ Mak Noodle นี่อยู่ที่จิมซาจุยนะครับ เดี๋ยวลองมากินกันว่ารสชาติเป็นไงนะ หลังจากที่เราไปลองกันที่เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพนะครับ
I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets It's all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact.
นี่ครับเราอยู่ที่ Mak Noodle เราลองกินดูนะ ร้านนี้เปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แต่อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะ ร้อนดีครับ อืม ตอนนี้ผมอยู่ที่ออสตินโรดนะครับ เราก็จบวันแรกด้วยการมาหาน้ำดื่มกันที่เซเว่นนะ ตอนเด็กๆเนี่ย เรากินไอ้เนี่ยยี่ห้อเนี้ยบ่อยมากเลย เป็นกล่องนะแต่วันนี้เราลองกินเป็นขวดดู ก็คือเป็นชาเก๊กฮวยนะครับ ขวดเท่าไหร่อ่ะ สิบสามเหรียญ โอ้ my god จับกระหายได้ดีมาก เพราะว่า เมื่อกี้ไปกิน Mak Noodle มา แล้วแบบค่อนข้างแบบรู้สึกแบบ คอมันแบบ คออยากกินน้ำหวานพอดีอ่ะ อันนี้ก็ตอบโจทย์เลย ตอนนี้เราพาทุกคนมาทานอาหารเช้ามื้อแรกครับ ในฮ่องกงในวันที่สองนะ เราอยู่ที่ Australian Diary นะครับ อยู่แถวจิมซาจุยนะ เป็นร้านที่มีคนแนะนำต้องมาทานนะ จะเป็นร้านอาหารแบบสไตล์อเมริกันนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปทานกันดู
You look great, I like you. I can't
นี่ครับ มื้อเช้า Australian Diary นะครับนี่ ก็กินอะไรดี อ่ากิน นี่ เรามาลองกินกันดู มักกะโรนี
น่าจะทานทานอยู่
ก็อร่อยไหม
น่าจะทานอยู่ รสกินมักกะโรนีอยู่
นะ
กล้าบอกอร่อย กล้าบอกอร่อย
กล้ากล้าดึงกระดาษมาให้ เมื่อกี้ครับเราพาทุกคนเข้าไปกินเนาะมันจะเป็นอาหารเช้าเป็นเซตนะครับ ก็จะมีเป็นขนมปังกับไข่นะครับ แล้วก็มีเป็นมักกะโรนีแล้วก็น้ำหนึ่งอันนะครับ เซตหนึ่งมา สี่สิบสาม ดอลลาร์นะ เรากินกันไม่หมดนะ พนักงานถามว่าไม่อร่อยแล้วบอกเปล่าเขาไม่ยอมไม่เอากลับบ้าน งงเหมือนกันนะ
First time, our first date. You're so fine, I'm so late.
ตอนนี้เรามาร้านสตรีทฟู้ดร้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นร้านชื่อดังเราอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับ ชื่อว่าลานฟงยวนนะ ดูคนอยู่ อันนี้คือแถว กลับบ้าน อันนี้แถวกินนี่ บรรยากาศห้าหกโมง คนแน่นแบบไม่น่าเชื่อ เขาบอกว่าร้านนี้บรรยากาศมันค่อนข้างจะแบบเก่าแก่นะ เดี๋ยวเราอาจจะไปที่ติมซาจุยถ้ามีเวลานะครับนี่ อันนี้อยู่ที่เซ็นทรัล แล้วกับไทก้านี่บ๊ายบาย มองก็นี่นี่ นี่นี่กล้องบ๊ายบาย นอน ตอนนี้ครับเราได้เครื่องดื่มมาแล้วนะครับ กับ toast นะครับ เดี๋ยวจะลองกินดูนี่ เราลองกินกันนะ ชื่นใจ ชานะ ใช้ได้อยู่อ่ะ แล้ว toast นี่ toast เดี๋ยวเปิดให้ดู กล้าถือให้กูก่อน ถือก่อนนะ อันนี้มันเหมือน honey toast หรือเปล่า เดี๋ยวให้กล้ากินด้วย อันนี้กล้ากินได้ ว้าวอ่ะถือไว้ก่อน นี่มันเป็นขนมปังชุด ชีสเนยไข่ กัด เอามาให้กูกล้าถือไว้ก่อนกล้าถือไว้ก่อน อร่อยไหม กล้าบอกว่าอยู่ตรงเนี้ยถูกหลัก ได้กินด้วย นู่นก็สีดำ อันนี้ครับเราได้กินแล้วนะแพนเค้กที่รอ สามสิบ นาทีนี่นี่ เดี๋ยวประมาณนี้นะเดี๋ยวไปกินทุกคนดู
วัฟเฟิลวัฟเฟิล
ไม่ต้องเอา เออเอาไปนะ มีว่านี่เศษนี่มีเศษนี่เอานี่ มีสองป่ะ สองเหรียญไม่มี ตอนนี้เราอยู่ร้าน Mobile Softee นะครับ ทุกคนมาต้องกินเลยเนี่ย ไอศครีม soft milk อย่างนี้นะ ตอนนี้ขึ้นเงินเป็น สิบสาม ดอลลาร์นะครับ เราซื้อที่มองก๊อกนะ
I drink straight, don't waste time to my place. I feel
ทำบายทีนะครับ เราสั่ง Jasmine Milk นะครับ สามสิบเอ็ด ดอลลาร์ฮ่องกงร้านร้านนี้เขาแนะนำเลยนะว่าต้องมาทาน โอเคนะ ได้กลิ่นชาแบบชาจริง ๆ อ่ะ เพราะว่าเขาใช้ใบชาอย่างเงี้ย เยี่ยม เราพามากินร้านห่านนะครับห่านย่างชื่อดังที่จอร์แดนเนี่ย อยู่ทางออก A เนี่ย แล้วถ่ายบรรยากาศข้างในทุกคนดูนะไป
So catch me if I fall.